ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับเราพบกันนะครับทุกกะ ตามเวลานัดหมายนะครับใน วันพฤหัสบดี 19:30 น.นะครับเราจะพบกันในการร่วมสามัคคีธรรมนมัสการออนไลน์นะครับในเพจ Facebook ของคริสตจักรพระกิตติคุณสมบูรณ์จันทบุรีนะครับและในค่ำคืนวันนี้ก่อนที่เราจะได้มีโอกาสทำสิ่งอื่นต่อไปนะครับอยากนำพี่น้องในการที่เราจะอธิษฐานเพื่อเราจะเริ่มนะครับในการพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราทั้งหลายเข้ามาแสวงหาพระองค์พระองค์เจ้าข้า ชีวิตเราอาจจะเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย เต็มไปด้วยปัญหามากมาย แต่ในเวลานี้เราทั้งหลายขอเข้ามาพึ่งพาพระองค์ขอแสวงหาพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าของเรา ขออยู่กับเราทั้งหลายด้วยในค่ำคืนวันนี้ขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องอยากให้เราได้มีโอกาสได้ร้องเพลงนี้นะครับเพลงนี้บอกว่าบรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราพระเยซูตรัสแบบนี้นะครับและพระองค์บอกว่าผู้ที่มาหาพระองค์พระองค์จะให้หายเหนื่อย และเป็นสุข ผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงเข้ามาหาพระเยซู พระองค์จะให้เราหายเหนื่อยและเป็นสุข จงมอบชีวิตแด่พระองค์ผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อย ผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงเข้ามาหาพระเยซู พระองค์จะให้เราหายเหนื่อยและเป็นสุข จงมอบชีวิตแด่พระองค์พระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้เข้มแข็งในหัตถ์พระองค์เราจะเดินไป และจะไม่เหน็ดเหนื่อย พระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้เต็มล้นด้วยไฟพระวิญญาณเราจะบินไป เหมือนนกอินทรี พระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้เข้มแข็งในหัตถ์พระองค์เราจะดีเดินไป และจะไม่เหน็ดเหนื่อยพระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้เต็มล้นด้วยไฟพระวิญญาณเราจะบินไป เหมือนนกอินทรี เราจะบินไป เหมือนนกอินทรี ก็แต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้ทั้งหลายขอการเริ่มต้นขอกำลังขอการเสริมกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระองค์ เราทั้งหลายจะมีกำลังใหม่ในการติดตามพระองค์ด้วยกัน ขอบพระคุณพระองค์ในเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับพี่น้องเราจะมีกำลังทุกๆวันไปกับพระเจ้าเมื่อเราติดตามพระองค์นะครับขอมอบเวลาต่อไปให้กับผู้ดำเนินรายการครับ